แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดแจกเงินอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ลงทะเบียนรับเงินได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรอบเก็บตกค่ะ และที่สำคัญค่ะ ในส่วนของการเริ่มลงทะเบียนรับเงินครั้งนี้ เริ่ม 23 กันยายน 2565 นี้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะสำหรับการเปิดลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 5 ซึ่งทางรัฐบาลจะแจกเงินคนละ 800 บาท รอบเก็บตกประมาณอยู่ที่ 3 ล้านกว่าสิทธิ์นะคะ ซึ่งจะเริ่มลงทะเบียนในวันที่ 23 กันยายน 2565 นี้ ล่าสุดค่ะกระทรวงการคลังออกมาแจ้งข่าวดีว่าตอนนี้นะคะ ได้รวบรวมสิทธิ์คงเหลือจากผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ที่ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรก ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ มีสิทธิ์คงเหลืออยู่ที่ประมาณ 3 ล้านกว่าสิทธิ์แล้วก็จะเปิดลงทะเบียนให้กับพี่น้องประชาชนลงทะเบียนรอบใหม่รับเงิน 800 บาท ผู้ที่สนใจนะคะสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน 2565 ถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือ www.konlakhrueng.com ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาของทุกวันนะคะ เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วจะได้รับวงเงินสนับสนุนค่าอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็บริการทั่วไปรวมไปถึงการบริการขนส่งสาธารณะไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อราย สูงสุดไม่เกิน 800 บาทต่อคนต่อราย ตลอดระยะเวลาที่เข้าร่วมโครงการนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของโครงการค่ะสามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 เลยนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารดีๆสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ประสงค์ที่อยากได้วงเงิน 800 บาทนะคะ ในส่วนของคนละครึ่งเฟส 5 รอบเก็บตกอีกประมาณ 3 ล้านกว่าสิทธิ์ก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 23 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ จนถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ